นับนุนโดยพิโตเทิพลังงานเพื่อสร้างพลังงานเพื่อการพัฒนาอย่าลืมโมลินเกมพลัสรหัสโอยไรวันลุ้นฮับค้าม,มือละหนึ่งบาทสอบทำกติกาการลิ้นเกมได้ที่เพจพิโตเทิลาว ซัมซุงกลเล็กซี่โน้ตเจ็ดกันนับต้ว่บเป็นโคตรพ่อโคตรแม่สมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดตั้งแต่ซัมซุงเคยเฮ็ดมาก,กับความสามารถอันลากหลายปานซาราแมนเดอร์หื้นบกลงน้ำก็ได้หลังจากเพโโิ่มตัวได้เพคซองอาทิตย์กับราคาอันแซ่บก็สามารถทำยอดขายได้ถึง2.5ล้านนู่นในโทั่วโลกก็ถือว่าสร้างความจิ้มหายเพื่อแก้กระเป๋าเงินของลายคนในโทั่วโลกภายในสองสัปดาห์ได้ย่างลกหลายแต่เมื่อไปไหวมานี้ทาง ก็ต้องขี้หักในก้อนบักไงเพราะมีการระเบิดถึง35กรณีในทโลกอันเป็นสาเหตุให้ซัมซุงต้องเก็บโน้ตเจ็ดคืนสู่ห้องแล็บทั้งหมดและถ้าผู้เลิศที่ซื้ออยูสูเลิศก็เอาไปส่งและหับเงินคืนได้ทันที่เว้นห้าหอยใสมกระตาหอยแบบนี้สื่อแต่ในวันที่เจ็ดกันย่าก็คือมืออื่นนี้ขายยัง่ายยังแอปโปก็จะทําการเปิดพม่านกลางเลือมต้นการแสดงมีแมนจะทําการเปิดตัวไอโฟนเจ็ดย่างเป็นทางการซึ่งพี่เพื่นในทโลกก็ล่อคอยก็จนหำแลนด์หืนทองน้อยไปหลายคนแล้วและกกุ้นนัว่าทบ ตอนนี้บรรดารนักโฆษณาทั้งยูทูบก็ได้ครอบคล้องกันไปแล้วและภาษาส้นตาดำดำ,ดำหำแล่แร่กับเกมฮักหูหพร้อมกันมือ้อนี้สาวก iPhone เกมโตละลายซับครั้งใ,ใหญ่ในฮอปปี iPhone 7โทรศัพท์ยุดโลกขอเขอ้าเจอกาโก้บาร์บีคิวซองนี้มีโปรโมชั่นแซบคู่สองตั้งแต่สิบแปดโมงต่อเทนถึงห้าโมงแรกซื้อบเบย์หนึ่งล่างแถนฟรีหนึ่งล่างและต่อห้าโมงครึ่งถึงแปดโมงแรกเบย์วุ 5, ้นกันห้าพันกรี๊ดสถานที่กงกระข้ามกวงเฮ็ดมเตอร์สี่ไข่เพิ่มมีใบการแสดงมีได้ใบเจ้าของดีนะครับกาโก้ช็อปผูลินแถพันกัน